สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้า ไอ ที กับนักรีวิวสินค้า ดิฉันกรุดาสงเจริญนะคะ Power Buy Guru สาขาโรบินสันสระบุรี วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าเป็นตัว แอล อี ดี ที วี ห้าสิบห้า นิ้ว Google ที วี เราจะมาดูกันที่ดีไซน์ก่อนนะคะ ที่ออกมาด้วยความเรียบง่าย เพิ่มหน้าจอที่ใหญ่กว้างขึ้น และลดตัวขอบให้เล็กลง มีตัวส่วนตัวขอบนี้มีความเบาบาง และมีความเงาขึ้นเล็กน้อย ส่วนด้านข้าง ตัวขอบจะมีความเงา เล็กน้อย ส่วนด้านล่างก็จะมีขานะคะ ขา ขาจะเป็นเป็นรูปบูมเมอแรง ซึ่งขานี้มีลักษณะพิเศษ โดยที่เราไม่ต้องใช้น็อตนะคะ แค่สวมลงไปเท่านั้นเองง่ายสำหรับคุณลูกค้าคุณผู้หญิงยังสามารถทำได้เลย ส่วนมาด้านตรงกลางนะคะ จะเป็นโลโก้ที่เป็นสัญลักษณ์ของโซนี่อยู่แล้วเนาะ โลโก้ แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี อยู่ด้านล่างโลโก้นะคะ เป็นลักษณะของการใช้งานความพร้อมในการใช้งาน ส่วนล่างลึกลงไปจะเป็นปุ่มกดเปิดปิดนะคะ อยู่ด้านล่างเลย ซ้ายขวา จะเป็นตัวลำโพง เพื่อเพิ่มสมรรถภาพในการได้ยินมากยิ่งขึ้น ต่อไปเราจะไปดูด้านหลังกันนะคะ ส่วนจอด้านหลังนะคะ มันก็จะเป็นลาย ลักษณะเหมือนลายหมากรุกหมากฮอตนะคะ เป็นตารางสี่เหลี่ยมเล็กๆ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของโซนี่เหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะไปดูในช่องต่อนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ส่วนช่องต่อจะมี ตัว เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ที่สี่ช่อง ซึ่งลักษณะพิเศษของสี่ช่องเนี่ย มันจะอยู่ที่ช่องสามและช่องสี่ ซึ่งช่องสามและสี่เนี่ยจะเป็นช่อง เอ่อ เป็นระบบ สองจุดหนึ่ง รองรับ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ตัวนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะสามารถต่อ เครื่องเล่นเกม PlayStation ห้า ได้ ซึ่งลูกค้าชอบมาก หลังจากนั้นก็จะเป็นตัว ยู เอส บี จะมีสองช่อง มี Optical มี Handphone มี เอ วี มีสายแลน มี Antenna ซึ่งเป็นช่องที่เสียบ ตัวสายอากาศหรือดูตัว จอต่อไปเราจะมาดูประเภทของภาพและการวางหลอด แอล อี ดี กันนะคะ ซึ่งเราจะใช้ประเภทของการวางหลอดเป็นประเภท Full Array การวางหลอด Full Array คืออะไร คือการวางหลอด แอล อี ดี ที่วางทั่วหน้าจอ ซึ่งการวางหลอดทั่วหน้าจอเนี่ยมันจะทำให้ความสว่างคอนทราสต์ ความชัดของภาพมันจะสวยสมจริงและสว่างมากกว่า แอล อี ดี ทั่วๆไปมากยิ่งขึ้น เราจะมาดูระบบปฏิบัติการกันบ้างนะคะ ว่าตัวนี้มีคำว่า Google ที วี มันใช้มันมาจากไหน คำว่า Google ที วี เนี่ยมันจะเป็นการอัปเกรดมาจากตัว Android ที วี เรานั่นเอง เพื่ออะไร เพื่อการใช้งานที่ง่าย ไม่สลับซับซ้อนสามารถใช้งานร่วมกับตัวสินค้าประเภทอื่นๆที่เป็นพวก smart home ของเราได้เลย อย่างเช่น เครื่องปรับอากาศดูดฝุ่นหลอดไฟ พวกนี้สามารถใช้ได้หมด ต่อไปเราจะมาดูฟังก์ชัน Google Assistant โดยใช้ตัว Voice Search ง่ายๆเลยนะคะในตัวรีโมท ง่ายมากสำหรับการใช้งานวิธีการนะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ กดแช่แล้วเราก็พูด ค้นหาเพลงฮิต ระบบมันจะประมวลผลนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นมาในสิ่ง แต่ถ้าเราไม่พอใจในสิ่งที่มันขึ้นมาเนี่ย เราสามารถ มีคำสั่งย่อยลงไปได้เลย อย่างเช่น อยากจะฟังเพลงอะไรแบบไหนสามารถลง detail ได้มากกว่านั้น มันจะขึ้นมาให้เราโดยอัตโนมัติเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ฟังก์ชันที่ค่อนข้างง่าย เราอยากดูหนังเรื่องอะไรใน Netflix เราก็สามารถ search แล้วพูดลงไปได้เลย ก็ผ่านมาทั้งทั้งทั้งหมดที่เราได้ลองให้ทางคุณลูกค้าได้ดูเนาะ แต่มันก็ยังมีฟังก์ชันอีกมากมายที่ที่ความสามารถของทีวีตัวนี้มีค่อนข้างมากและลึกลงไปอีก ที่อาจจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของลูกค้าของแต่ละบุคคล ดังนั้นถ้าเกิดอยากได้เราเข้ามาแวะชมนะคะ ที่ Power Buy ได้ทุกสาขาสำหรับสินค้ารุ่นนี้จะมีทั้งหมดสามไซส์นะคะ มีอยู่ที่ ห้าสิบห้า นิ้วเอ่ออยู่ที่ราคา สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ ส่วน หกสิบห้า นิ้วอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ แล้วก็ใหญ่ที่สุดเลยที่เบิ่มเรา เจ็ดสิบห้า นิ้วอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ราคานี้เป็นราคาโปรกลางนะคะ แต่อาจณช่วงเวลานั้นอาจจะมีลดอะไรคูปองหรือของสมนาคุณอะไรอีกแล้วแต่ดังนั้นอยากขอฝากให้เข้ามาดูที่ Power Buy ได้ทุกสาขาการติดต่อเราก็สามารถติดต่อได้ที่หน้าร้านนะคะ เบอร์โทร หรือว่าทางลิงก์ของเพจหน้าเพจของ Power Buy เองด้วยกัน หรือถ้าเกิดอยากติดต่อ Power Buy กลางก็คือที่เบอร์ หนึ่งสามสองสี่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ เราก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ Power Buy สวัสดีค่ะ